ดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า Kawasaki ZX10R ปี 2017 ก็โดยรวมที่เราจะมารีวิวรถเขาก็จะมีหลักๆ ก็จะมีเป็นท่อเกียร์โยงนะครับ คาร์บอนของแต่งเล็กน้อยๆนะ เป็นประมาณนี้เนาะ มาเรามาเริ่มกันด้วยที่ ชิวหน้านะครับ ชิวหน้านี้จะเป็นชิวหน้าอะคริลิกตรงรุ่นนะครับของ ZX10R เป็นทรงโหนกนะ ตัวนี้ ข้างล่างก็จะเป็นโช้คหน้า โชว่า sub tank นะครับ กับปั๊ม Brembo M50 อันนี้เดิมติดโรงงานเลยเนาะ เพราะกันล้มแกนล้อหน้า ข้างบนก็จะเป็น การสะบัดไฟฟ้าของเออรินเดิมติดรถนะครับ แล้วก็ ขาจับโทรศัพท์โมโตวูฟตัวนี้นะนี้จะปรับเป็นซ้ายขวานะ นี้การสะบัดก็จะเป็นเดิมๆเลย แล้วก็คลัตช์จะเป็นคลัตช์เดิมติดรถนะครับ ตัวนี้เดิมติดรถเลย ส่วนใหญ่จะเป็นของเดิมซะส่วนใหญ่นะคันนี้ ก็จะเป็นข้อเฟรม คาร์บอนนะครับ ตัวนี้ ข้อเฟรมคาร์บอน นี่จะเป็นงานแท้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นท่อ SC Project แท้นะครับ ตัวนี้ จะเป็นท่อแท้เลย ก็จะเป็นสายลั่น ตัวนี้จะลั่นเลย เรียกว่าลั่นเลยดีกว่า นี่ก็เป็น กาดบังท่อนะครับ ช่วงล่าง ตัวนี้ก็จะมีเป็นเกียร์โยง คามุย นะครับ เกียร์โยงคามุยตรงรุ่น ZX10 นะครับ ปรับระดับได้ 3 ระดับ ที่เหยียบแล้วก็คันเกียร์สามารถพับได้นะ หักงอได้ตัวนี้ แล้วการล้ม ตัวนี้นะครับ ตรงรุ่น ZX10 ตัวนี้แล้วก็จะมีปั๊มหลังนิชิน เดิมนะครับ ติดรถเลย ตัวนี้จะเป็นปั๊มเดิมติดรถ แล้วก็สปูนยกล้อ ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นท้ายยัดซุ้มตรงรุ่น ZX10 ไฟท้ายไฟรถในตัว จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เบาะก็เป็นเบาะเดิมเนาะ แล้วก็เป็นคาร์บอน ฝั่งซ้ายนะครับ นี่คาร์บอนฝั่งซ้าย ก็เป็นประมาณนี้ คาร์บอนแล้วก็กันล้มฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเกียร์โยง ตัวนี้นะครับ นะสวยจริงๆตัวนี้ นี่เราก็เป็นคาร์บอน ครอบถังนะครับกันรอยถังเนาะ ก็มาดูไฟท้ายนะครับ จริงๆก็อยาก เปิดให้ดูนะแต่ไม่มีคนช่วย มือไม่ถึงนะ มือไม่ถึงก็เลยว่านั้นก็ดูไฟท้ายไปก่อนแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้ แจ่มๆเลยไฟท้ายไฟรถในตัว ตัวนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับโดยรวมถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านด้วยนะครับ